สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับ แผนการจ่ายรายได้นะครับของ moomall นะครับสำหรับ moomall นะครับมีแผนการจ่ายรายได้เนี่ยทั้งหมด หก รูปแบบ ก็คือเราสามารถที่จะรับได้ทั้ง หก รูปแบบเลยนะครับแต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพูดแค่ สอง แบบก่อนนะครับผมก็คือพูด สิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดก่อนนะครับแบบที่ หนึ่ง กับแบบที่สองนะครับก็คือแบบ building bonus กับ sharing bonus นะครับ boosting นะครับ engage นะครับผมหรือ additional performance team bonus นะครับหรือ one time bonus อะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เราพูดถึงแค่สอง หนึ่งกับสองก่อนนะครับผมการสมัครสมาชิกกับ moomall เนี่ยนะครับมันมีสองแบบเนาะนะก็คือแบบที่หนึ่งก็คือแบบสมาชิกทั่วไปนะครับเขาอาจจะเข้ามาเพื่อเรียนรู้ว่าสินค้าดีคุณภาพไหมนะครับ ช็อปสะดวกบนมือถือไหมนะครับมีบริการหลังการขายที่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะอันนี้คือแบบที่หนึ่งอีกแบบนึงก็คืออ่า Pacer นะครับผมที่จริงต้องใช้คำว่า Junior Pacer นะครับคือคนที่สมัครเข้ามานะครับแล้วแล้วก็แล้วทำการช้อปปิ้งหรือว่าซื้อของนะครับ สะสมการซื้อคะแนนซื้อของเนี่ยได้หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี นะครับ เอ็ม พี ก็คือ Mu Point นะครับผมก็คือคะแนน Mu Point เนี่ยได้ครบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยก็คือเขาจะได้อัปเกรดเป็น Junior Pacer นะครับ อัตโนมัติอาจจะซื้อของทั่วไปนะครับ ซื้อนู่นซื้อนี่เล็กน้อยรวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับซื้อของที่จำเป็นที่เราต้องใช้จริงๆนะฮะรวมๆกันแล้วเนี่ยได้หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนนะครับหรือต้องการแบบรวดเร็วคือบางคนเข้ามาเนี่ยเข้ามาปุ๊บเพื่อจะสร้างรายได้อยากจะแชร์อยากจะสร้างรายได้อยากจะทำ business เลยเนี่ยเขาอาจจะไปซื้อพวกของที่มันมีที่มันเป็น high high เอ็ม พี หรือว่า high Mu Point ก็คือเป็นสินค้าที่คะแนนสูงนะครับสินค้าคะแนนสูงนะครับอย่างเช่นน้ำหอมเนี่ยน้ำหอมดาวินดอฟเห็นไหมครับถ้าเราปรับเป็นเดี๋ยวปรับเป็น เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะครับอ่ะมันจะได้คะแนนหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เอ็ม พี นะครับหนึ่งชิ้นเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยได้หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เอ็ม พี นะฮะก็สามารถที่จะอัปเกรดนะครับเป็นเราจะอัปเกรดเป็น Junior Pacer ตัวนี้อัตโนมัติเลยนะครับผมคนที่เป็น Junior Pacer เนี่ยนะครับเขาก็จะมี โค้ดนะครับเชิญนะครับมีลิงก์แนะนำนะครับเห็นไหมกดนี้ปุ๊บ ก็จะมีลิงก์นะครับแชร์นะครับแชร์ลิงก์ออกไปนะครับเพื่อจะโปรโมท เนี่ยลิงก์ละลิงก์มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับอ่า ก็คือว่า ผมอาจจะเอาไปแชร์ใน Facebook นู่นนี่นั่นว่าใครสนใจที่จะช้อปปิ้งออนไลน์หรือใครสนใจอยากสร้างรายได้กับ moomall เนี่ยก็กดลิงก์เข้ามาสมัครเข้ามานะนะครับเหมือนที่เพื่อนๆเคยสมัครกันเข้ามาเนาะตอนนี้เราจะสมมุติว่าเพื่อนๆเองเนี่ยนะครับผมอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่ง Pacer นะครับ Junior Pacer นะครับสีฟ้านะครับผมเราจะพูดถึง รายได้แบบที่สองก่อนแล้วกันนะครับก็คือ Sharing Bonus นะฮะคือแบบเนี้ย เหมาะสำหรับคนที่แบบ เอ่อเฮ้ยไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบคุยกับใครนะฮะคือ แชร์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 อย่างเดียวนะครับชอบสินค้าตัวไหนก็แชร์ลง Facebook นะครับอยากโพสต์อะไรก็แชร์นะครับอ่าก็คือแชร์ไปเรื่อยนะครับเรา แชร์แชร์ว่าเฮ้ยใครสนใจที่จะทำ moomall พวกก็แชร์แล้วก็แล้วก็แนบลิงก์ของเราไปแต่คนจะมากดสมัครหรือไม่อะไรยังไงก็สุดแล้วแต่ อันนี้คือประมาณนี้นะ คือไม่ต้องง้อให้ใครมาอัปเกรดหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับนะเพราะ Sharing Bonus เนี่ยจะได้รายได้จากสมาชิกแบบที่หนึ่ง นะครับนี่นะครับก็คือ เราจะได้รายได้จากสมาชิกแบบที่หนึ่งคุณเนี่ยเป็น Junior Pacer นะครับคุณแชร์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 ไปใน Facebook นะแล้วเพื่อนคุณนะครับ A ชื่อ A ชื่อ B ชื่อ C ใครก็ไม่รู้นะครับเขาก็มากดลิงก์สมัครเพื่อจะเข้ามาช้อปปิ้งออนไลน์หรือในแอปอะไรเงี้ยนะครับ ต่อให้เขาเป็นสมาชิกธรรมดาเนี่ยนะครับทั่วไปเลย เขากดซื้อของอะไรก็ตามในแอป moomall เนี่ยนะครับจะของมูลค่า สิบ บาท ยี่สิบ บาทอะไรก็ได้นะครับ หรือเขาจะใช้บริการร้านค้า ต่างๆนะครับ ที่ร่วมรายการกับ moomall นะครับ ห้างสรรพสินค้าต่างๆนานาเนี่ยครับขอให้เขาใช้ผ่านแอป moomall เถอะ นะครับ คุณได้เงินหมดนะ ได้เท่าไหร่ครับผม คุณจะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ point อย่างเช่น นาย A นะครับนาย A เนี่ย คุณแชร์ไปเนาะแชร์ไปปุ๊บ เพื่อนคุณชื่อ A ก็มากดลิงก์เออเฮ้ยอยากลองเข้าไปดูสมัครไปนะครับ สมัคร moomall ผ่านลิงก์คุณนะครับ แล้วก็เอ้ยเขาก็ไป search search ดูปุ๊บเขาก็ไปซื้อ อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ผมมี ในนั้นน่ะนะครับอ่าสมมติว่าซื้อ อ่าไดร์เป่าผมแล้วกันอ่าไดร์เป่าผมเนี่ยก็มีมีคะแนนอยู่ประมาณร้อยคะแนนสมมติว่ามีร้อยคะแนนร้อย เอ็ม พี เนาะเพื่อนคุณชื่อ A นะอ่าคุณก็จะได้จาก คะแนนจาก A เนี่ยนะครับผมนะเก้าสิบเลยเก้าสิบนะครับเก้าสิบ Moo Point นะครับเก้าสิบนะฮะคูณด้วย สี่จุดห้า นะครับ ก็ประมาณ สี่ร้อยห้า สี่ร้อยห้า บาท ประมาณ สี่ร้อย บาท เห็นไหมครับคุณได้เลยนะครับ แล้ว B C D E F ล่ะครับ กี่คนเนาะสิบคนยี่สิบนะครับสิบคนยี่สิบคนอันนี้คือแล้วแต่เลยนะครับ ง่ายไหมครับ ง่ายไหมคือไม่ต้องเหนื่อยเลยแชร์แชร์แชร์ไป ถ้าถ้าพูดลักษณะนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณว่า คือการสะสมฐานผู้บริโภคนะครับ ยิ่งคุณมีคนมาสมัครใช้แอปของคุณเยอะเท่าไหร่นะครับ สมัครใช้แอปเยอะเท่าไหร่ปุ๊บแล้ว เขาซื้อโฮมซื้อของกันเนี่ยนะครับนะเอ่อมันจะคุณจะได้เงินเยอะแยะมากมายนะครับผมต่อให้เขายังไม่ต้องเป็น Pacer ก็ตามนะครับ ตรงนี้โอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นรายได้แบบ building นะครับ building bonus ใน moomall เนี่ยนะครับตำแหน่ง ต่างๆเนี่ยมันจะมีอยู่สามตำแหน่งนะครับ ก็คือ junior pacer senior pacer แล้วก็ executive นะ executive pacer นะครับ การได้มาซึ่งตำแหน่ง junior pacer เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเพื่อนๆซื้อของอะไรก็ได้นะครับใน moomall เนี่ย นะครับ สะสมได้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ Moo Point เนี่ยนะครับ หรือจะซื้อชิ้นเดียวก็ได้ สูงๆไปเลย เอ็ม พี สูงๆเนี่ยเพื่อแล้วคุณจะได้ตำแหน่ง Junior Pacer อัตโนมัติ เมื่อคุณเป็นตำแหน่ง Pacer Junior Pacer นะครับคุณก็สามารถที่จะไปแชร์แอปแชร์ลิงก์มีลิงก์ไปแชร์แอปไปแนะนำไปโปรโมทได้นะครับ แล้วเพื่อนคุณนะครับเพื่อนคุณนาย A นะครับ อ่าใน A เข้ามานะนี่คือนี่นะที่ผมที่เมาส์ผมนะ A นะ A สมัครเข้ามาปุ๊บ A สนใจนะครับกดลิงก์คุณเข้ามาปุ๊บแล้วก็สมัคร ตอนแรกก็ไปสมัครเป็นสมาชิกทั่วไปแหละธรรมดา แต่เขามาดูนู่นนี่นั่นเฮ้ยชอบนะแล้วเขาซื้อของปุ๊บปุ๊บหรืออยากจะเป็นนักธุรกิจนะครับเขาก็ซื้อของครบหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เหมือนกับเรานี่แหละ A ก็จะได้ตำแหน่ง Junior Pacer เหมือนกันนะครับทีนี้ ไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ของ A เนี่ยนะครับ จะถูกคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้คุณหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ถูกไหมนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี นะครับก็จะอยู่ประมาณสี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปด เอ็ม พี นะ สี่สิบแปด เอ็ม พี เนี่ยจะถูกแบ่งมาให้คุณนะครับสี่สิบแปด เอ็ม พี คูณด้วย สี่จุดห้า สี่จุดสี่ สี่จุดห้า นี่แหละครับประมาณเนี่ยนะครับก็คือได้ประมาณสองร้อยแปดบาทเนี่ย นะไอ้สองร้อยแปดบาทเนี่ยจะถูกส่งให้คุณปุ๊บทันทีเลยเมื่อ A ได้สถานะอัปเกรดเป็น Junior Pacer ปั๊บนะคุณจะได้สองร้อยแปดบาทนี่คือคนที่หนึ่งของคุณนะส่วนว่าคนที่สองนะครับนะมีคนที่สองใครก็ไม่รู้แหละนะครับผมหรือว่าเป็นเพื่อนคุณก็ได้นะครับชื่อ B นะครับเขาซื้อของครบหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี นะครับก็จะกลายเป็น Junior Pacer นะครับคนที่สองของคุณนะครับ อ่าไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เนี่ยนะครับ จะถูกคิดให้คุณหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือหกสิบ เอ็ม พี เนี่ย นะครับจะถูกคิดเป็นเงินให้คุณถูกส่งให้คุณเนี่ยปั๊บเนี่ยนะครับ คิดเป็นเงินก็สองร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะครับคนที่สามนะครับนะคนที่สามใครก็ไม่รู้แหละนะครับนะจะเป็นคนที่สมัครแรกๆหรือคนสมัครปัจจุบันแต่ว่าเป็นคนที่อัปเกรด ได้อัปเกรดเป็น Junior Pacer คนที่สามอ่ะนะครับผมในทีมคุณอ่ะในทีมคุณอาจจะมี สิบ ยี่สิบ สามสิบคนร้อยคนเป็นคนธรรมดาเป็นสมาชิกทั่วไปนะครับที่ยังไม่มีการอัปเกรดนะครับแต่บังเอิญว่า คนนี้มันคือคนที่สามที่อัปเกรดเป็น Junior Pacer ครับคุณจะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี นะครับ ที่ระบบตัดตัดออกตัดอัปเกรดให้เขาเนี่ยจะแบ่งให้คุณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คิดเป็นเงินก็ประมาณสามร้อยสิบสามบาทนะประมาณนี้อยู่ราวนี้ให้คุณปั๊บ แล้ว Junior Pacer คนที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆแบบ Infinity นะครับจะคิดใน rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตลอด นะครับ Junior Pacer คนต่อไปนะหมายถึงว่าคนที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะคิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คุณตลอด คุณจะมี Junior Pacer กี่คนก็ได้ไม่จำกัดนะครับในทีมคุณนะครับอาจจะมี สมาชิกทั่วไปเนี่ยเป็นร้อยคนสิบคนยี่สิบคน ร้อยคนก็ตาม สมาชิกทั่วไปที่ยังไม่ได้เป็น Junior Pacer แต่เมื่อไหร่ที่ทีมคุณนะครับลูกทีมคุณทั้งหมดนะครับทุกคนที่สมัครผ่านลิงก์คุณเข้ามามีการได้เลื่อนสถานะเป็น Junior Pacer ครบห้าคนเมื่อไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบห้าคนเมื่อไหร่เนี่ย คุณจะถูกปรับเป็นตำแหน่งนะครับ Senior Pacer อัตโนมัติ Senior Pacer ได้อะไรเหรอครับ Senior Pacer นะครับจะได้ นะครับ รายได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของในชั้นที่สองเขาเรียกว่า Gen สองนะ Gen สองก็คือไปเรื่อยนะครับอืมคือตรงนี้มันจะกลายเป็น passive income ละ เริ่มเป็น passive income แล้วครับสมมติว่าคนเนี้ยคนที่สี่ A B C D D ดันเก่งนะครับแนะนำเรื่อยๆเยอะๆขึ้นเยอะขึ้นคุณก็จะสบายไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าเจ็ดสิบสาม แปด เจ็ดสิบแปดบาทเจ็ดสิบแปดบาทผมบอกเงี้ยเห็นน้อยนะแต่บอกเลยว่าเยอะนะครับผมรวมๆแล้วมันเยอะเดือนนึงเยอะนะนะครับเห็นไหมครับคุณแค่ แค่เอาถ้าเอาจริงๆก็คือว่า ถ้าเราดูจริงๆเนี่ยเรารู้ว่าเฮ้ยเราแนะนำคนแค่ห้าคนเองนะจบงานละนะครับเดี๋ยวห้าคนนี้เขาไปทำงานต่อเองนะครับถูกไหมอืมตอนนี้คุณเป็น Senior Pacer นะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ย สามารถที่จะทำให้ Junior Pacer ของคุณเนี่ยนะครับหรือว่า Junior Pacer ของคุณเองเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะปรับสถานะตัวเองขึ้นเป็นเป็น Senior Pacer เหมือนคุณได้สามแค่สามคนเองสามคนนะ คุณจะถูกปรับสถานะเป็น Exclusive Pacer นะครับ Exclusive Pacer นะครับคุณจะได้ ใน gen ที่สามเนี่ยอันนี้คือ gen ที่สองนะ gen ที่สองเนี่ย คุณจะได้ gen ที่สามไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดีไหมครับแบบนี้อันนี้ดอกจันตัวเบิ่มเลยนะดอกจันตัวเบิ่มเลยว่ามีการแซงได้นะครับผมระวังถูกแซงนะครับมีการแซงตำแหน่งกันได้นะครับสมมติว่าตอนนี้คุณเป็น เจ พี นะเป็น เจ พี คือ Junior Pacer คุณเป็น Junior Pacer นะครับแล้วคุณยังหาคนได้แค่หนึ่ง สอง สามคนเงี้ยยังไม่ครบห้าคนนะ ยังไม่ครบห้าคนนะครับคุณยังไม่ได้ขึ้นเป็น Senior Pacer นะฟังผมดีนะ แล้วบังเอิญว่า A เนี่ยนะครับเขาเก่งนะครับ เขาสามารถไปแนะนำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A เนี่ยสามารถมี Junior Pacer ในในใต้เขาเนี่ยได้ห้าคนก่อนคุณเนี่ย เขาจะขึ้นเป็น Senior Pacer แล้วตำแหน่งเขาจะข้ามคุณไปเลย คุณจะไม่ได้อะไรเลยกับ A อีกเลยนะครับผมเหมือนว่า A หลุดหลุดผังคุณไปเลยนะครับผมตรงนี้ระวังระบบนี้ออกแบบมาให้ไม่ได้ออกแบบมาให้คนที่อยู่เฉยๆนะครับฉะนั้นลูกทีมคุณที่คุณแนะนำมาเนี่ยเขาสมัครผ่านลิงก์คุณก็จริงเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่า เขาแซงตำแหน่งคุณได้เมื่อไหร่เนี่ย จบนะฮะสำหรับสายนี้หลุดจากคุณไปเลยนะครับผมโอเคผมจะบอกงี้นะฮะอีกสามเดือนข้างหน้าหกเดือนหนึ่งปีข้างหน้าสองปี คุณมองไปทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังคุณคอยดูอะจะมีแต่คนใช้ moomall ฉะนั้นทุกตอนนี้นะครับรีบเก็บเกี่ยวให้มากที่สุดคือเก็บเกี่ยวแบบนี้เก็บเกี่ยวตัวนี้สมาชิกแบบทั่วไปให้ได้มากที่สุด เพราะการสมัครปุ๊บเนี่ยมันจะถูกล็อกด้วย เบอร์โทรศัพท์ ถูกไหมนะครับสมมติว่าเพื่อนคุณเนี่ยเฮ้ย B B สมัครใช่ไหมปั๊บเขาต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์ปุ๊บ B จะถูกล็อกละ สมัครผ่านคุณเบอร์เขาถูกใช้ไปละ อ่าวันนี้เขาไม่สนใจนะครับวันนี้เขาไม่สนใจนะเขาก็พับแอปเก็บอ่ายังไม่ได้ไม่ไม่ไม่เปิดแอปอีกเลยครับแต่กระแสมันแรงขึ้นแรงขึ้นคนเริ่มหันมาใช้ moomall เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยสักวัน B ต้องกลับมาเปิดแอป กลับมาเปิดแอป moomall อีกครั้งนะฮะแล้วจะต้องรีบซื้อของเพื่อจะอัปเกรดนะฮะ B ก็จะกลับมาเป็น Pacer Junior Pacer ใต้สายงานคุณไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับสมาชิกทั่วไปของเพื่อนๆเนี่ย ที่คุณหามาได้เนี่ยที่เขาโหลดแอปหรือเขาสมัครผ่านลิงก์คุณสักวันหนึ่งเขาจะเป็น Junior Pacer ทุกคน สักวันเขาจะต้องซื้อสินค้า มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขาสมัครมาปุ๊บเดือนนี้เขายังไม่ซื้อแล้วบัญชีเขาจะหายไปมันไม่ใช่นะครับผมนะเราพูดถึงว่าการสะสมคะแนน หนึ่งร้อยยี่สิบ วี เนี่ยจะต้องทำให้ได้ต่อเนื่องภายในหนึ่งเดือนอ่าเนาะ โอเคครับผมว่าเพื่อนคงจะเข้าใจ ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน เราเอาแค่นี้กันก่อนเอาแค่หนึ่งกับสองนี่ก่อนนะครับแบบหนึ่งกับสองเนี่ยใกล้ตัวที่สุดแล้วนะครับแล้วค่อยว่ากัน step ต่อไปรายได้แบบสาม สี่ ห้า หกเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ